เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่ MOBYDICK Channel ฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมยังคงพาทุกคนมาอยู่ที่เซิร์ฟ test beta เพราะว่าพรุ่งนี้ทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีจะมีการเปิดสุ่มแล้วกับทางด้านของลูก้าบอลซ่าหรือนักโทษของเรานั่นเองฮะแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูคลิปเรียกน้ำย่อยกันอีกหนึ่งคลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมรอดมาได้ด้วยความสามารถของลูก้าบอลซ่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยครับผม แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแหมบอกเลยว่าเกิดที่ดีจริงๆฮะเกิดอยู่บริเวณใกล้ๆกับทางชั้นใต้ดินตรงนี้ฮะแล้วก็มีทางด้านของเครื่องถอดรหัสอยู่ด้วยเดี๋ยวเรา sync เครื่องกันก่อนฮะไป sync กับเครื่องชั้น-1ตรงนี้ละกันนะครับผมแล้วก็ทำการถอดรหัสส่งสัญญาณกันไปนะฮะถอดรหัส2เครื่องพร้อมกันสำหรับเกมนี้ฮะมีลูก้าบอลซ่าหรือนักโทษอยู่ด้วยกัน3คนฮะแล้วก็จะมีทางด้านของ forward อยู่ด้วยกัน1คนนั่นเองตรงนี้เหมือนจะเป็นทางด้าน forward หรือเปล่าโดนไล่กันอยู่ฮะโดนตีไป1ทีฮะแล้วตอนนี้เป็นเกอิชานะฮะ hunter ของเราฮะมาดูว่าเกมนี้เราจะรอดกันสักกี่คนนะสำหรับคลิปเมื่อวานเนี่ยเรารอดไป2คนใช่ไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะวันนี้เราต้องพยายามรอดให้ได้มากกว่านั้นนั่นเองฮะตรงนี้เราทำการกด skill check กันไปฮะส่วนการส่งข้อมูลของเครื่อง2เครื่องเป็นสีเขียวถือว่าการเชื่อมต่อดีมากๆนั่นเองนะครับผมตรงนี้ถอดรหัสได้ประมาณสัก 30% ได้แล้วนะครับผมส่วนทางด้านของเกอิชาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ชั้น-2หรือชั้น-1ฮะอยู่ด้านล่างนะครับผมถอดรหัสกันไปเรื่อยๆฮะก็อันนี้ก็คือเป็นความสามารถของเขาแล้วก็ระหว่างที่เราถอดรหัสเนี่ยเราก็สามารถเก็บชาร์จลูกบอลไฟฟ้าได้ด้วยนั่นเองฮะ สำหรับเกอิชายังไล่กันอยู่ถือว่าเพื่อนจุกได้นานอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับตัว forward นะฮะ ถอดรหัสกันไปตอนนี้อยู่ที่ 40% แล้วครับ บอกเลยว่าถอดรหัส2เครื่องเนี่ยมันจะถอดรหัสได้ช้ากว่าปกติฮะอยู่ที่ระยะของการเชื่อมต่อเครื่อง2เครื่องเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะฮะใครที่อยากเล่นทางด้านของลูก้าบอลซ่าก่อนคนอื่นเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยที่เซิร์ฟเวอร์จีนสามารถสุ่มกาชาของลูก้าบอลซ่าหรือเจ้านักโทษตัวนี้ได้แล้วนะครับผมใครอยากจะไปเปย์ใครอยากจะสุ่มก็ไปสุ่มได้ที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะส่วนทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยจะต้องรออีก1สัปดาห์ก็คือจะเป็นวันพฤหัสถัดไปน่าจะประมาณวันพฤหัสที่26ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับผมตอนนี้เราถอดรหัสกันไปก่อนนะครับผมรัวๆแล้วมีการไปตีอีก1คนแล้วฮะน่าจะตามหา forward ไม่เจอหรือเปล่าฮะน้องเกชาของเราและเพื่อนร่วมทีมทำการถอดรหัสไปแล้ว1เครื่องครับผมส่วนตัวของเราเนี่ยยังไม่เสร็จฮะแต่บอกเลยว่า2เครื่องความสำเร็จไปได้ค่อนข้างเยอะสำหรับเครื่องแรกที่เราทำการถอดรหัสเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณสัก 80% ส่วนเครื่องที่2เนี่ยเราทำการถอดรหัสไปแล้วน่าจะได้ราวๆสัก 60-70% ฮะถือว่าถอดรหัส2เครื่องพร้อมกันถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันนะครับผมตรงนี้เพื่อนร่วมทีมของเราฮะโดนจับอุ้มไปแล้วฮะน่าจะเป็นตัว forward นะฮะตอนแรกผมดูตัวผิดนะดูสลับกันอยู่ฮะอันนี้น่าจะเป็น forward นะเห็นออร่าอยู่ไกลๆฮะนั่งเก้าอี้น่าจะเป็นบริเวณชั้นที่2นะฮะตรงนี้เครื่องจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเครื่องให้เสร็จกันไปก่อนฮะส่วนเพื่อนร่วมทีมอีกคนนึงไม่เจ็บนะฮะไม่รู้จะเข้าไปช่วยหรือเปล่าแล้วตรงนี้เครื่องเสร็จไปที่เรียบร้อยฮะส่วนเครื่องข้างล่างนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเราวิ่งกันไปก่อนนะ แล้วเหมือนเกอิชาจะเฝ้าอยู่ใกล้ๆกันด้วยฮะไม่ได้หนีไปไกลฮะด้านล่างมีเครื่องถอดรหัสกันอยู่น่าจะเป็นเครื่องที่เราซิงค์อยู่ด้วยนะฮะสำหรับตัวของเราฮะมีทางด้านของลูกบอลไฟฟ้าฮะหรือว่าลูกแก้วไฟฟ้านั่นเองมีเพื่อนถอดรหัสอยู่ตรงนี้ฮะบริเวณด้านหน้ามีทางลงไปด้านล่างได้นะครับผมส่วนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยนั่งเฟสแรกเนี่ยทะลุถึงเฟส2นะฮะ มาดูว่าเราจะสามารถช่วยได้หรือเปล่าฮะโอ้โหแล้วจะทำการ teleport หรือเปล่ามีเสียงเหมือนกด teleport แล้วเหมือนเกอิชาจะเห็นหน้าของเราแล้วเข้ามาใกล้ๆตรงนี้เกอิชายังไงครับผมแล้วก็ปาทางด้านของลูกแก้วไฟฟ้าไปก่อนหนึ่งทีแล้วช่วยเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาฮะไม่มีผลของท้ายพยายามจะมองหลังให้กับเพื่อนร่วมทีมส่วนเพื่อนร่วมทีมพุ่งไปด้านหน้าแล้วยืนนิ่งๆโดนตีหรือเปล่าแล้วตีไม่โดนครับผมแล้วจังหวะนี้ทำไมเพื่อนยืนนิ่งทำไมเพื่อนยืนนิ่งแล้วเกอิชาตีไม่โดนอีกหนึ่งทียังไงครับผมเหมือนจะ AFK ครับผมโอ้โหกองหน้าของเราฮะ AFK รู้ว่าหลุดครับผมตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะหนีดีอยู่นะฮะ แล้วก็โดนตีเข้าไปนะครับผมแล้วมีการอุ้มขึ้นมาเพื่อร่วมทีมใช้ทางด้านของลูกแก้วไฟฟ้าช่วยออกมาแล้วก็ทางด้านของ forward ก็ไม่วิ่งต่อฮะ โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะมา AFK เฉยเลยฮะแต่อาจจะหลุดหรือว่าเกม crash ก็ได้นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมทำการเชื่อมเครื่องกันก่อนฮะเครื่องชั้น1ไม่มีแล้วฮะเดี๋ยวไปเชื่อมที่ชั้น-1นะฮะ แล้วก็ทำการถอดรหัสไปชั้น-1เนี่ยได้เป็นเครื่องที่เรา sync เอาไว้นะครับผมมันอยู่ที่ประมาณสัก 80% แล้วฮะอีกนิดนึงมันก็จะเสร็จแล้วนั่นเองฮะตรงนี้เราทำการถอดรหัสกันไปฮะแล้วก็เก็บทางด้านของชาร์จลูกแก้วไฟฟ้าเอาไว้ด้วยฮะ ตรงนี้ข้างล่างใกล้จะเสร็จแล้วได้ประมาณ 90% ฮะนี่คือความโหดหรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าความโกงก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันถอดรหัสได้2เครื่องไม่ต้องอยู่ที่เครื่องก็ได้ฮะแล้วตอนนี้น่าจะเหลือเครื่องเดียวแล้วเพราะเครื่องที่เราเชื่อมต่อกำลังจะเสร็จแล้วนะครับผมเกชาเหมือนจะไล่ใครอยู่สักคนฮะ ได้ยินเสียงพุ่งนะฮะเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องครับผมซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ sync กับเครื่องอื่นต่อก็ได้นะฮะแต่ว่าเหมือนตรงนี้เพื่อนร่วมทีมจะ sync กับเครื่องของเราฮะไม่เป็นไรฮะงั้นเดี๋ยวเราส่งกระแสไฟฟ้าไปและกลับเลยแล้วกันฮะน่าจะมีคนถอดรหัสกันอยู่อีกเครื่องหนึ่งครับผมเครื่องปลายทางที่เขา sync มาหาเรา ตรงนี้กดเครื่องกันไปฮะเครื่องด้านล่างได้ประมาณสัก 60% ฮะส่วนเครื่องด้านบนของเราได้เกือบๆ 50% แล้วครับผมเกชาไล่ตามเพื่อนร่วมทีมกันอยู่เห็นออร่าอยู่ไกลๆฮะเกชาไม่ค่อยไล่เราเท่าไหร่นะฮะเกมนี้หรือว่าเขาจะเจอแต่เพื่อนร่วมทีมเราอย่างเดียวเลยหรือเปล่าฮะเพราะว่าเราแทบจะไม่เจอเลยฮะเกชามีเจอจังหวะที่เข้าไปช่วยเพื่อนเมื่อกี้แป๊บเดียวเองฮะตอนนี้ถอดรหัสกันไปนะครับผมเครื่องด้านล่างได้ 70% เครื่องด้านบนได้อยู่ที่ 60% ฮะ กดกันไปเรื่อยๆฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนฮะ แล้วก็ทางด้านของลูกบอลไฟฟ้าหรือลูกแก้วไฟฟ้าเนี่ยพยายามเก็บชาร์จมันให้ได้ตลอดนะครับผมเพราะว่าเวลาอยู่ในช่วงที่คับขันเนี่ยเราสามารถเอาตัวรอดจากทางด้านของลูกแก้วไฟฟ้าได้นั่นเองฮะ เพื่อนร่วมทีมเจ็บ1คนไม่เจ็บ1คนนะแล้วก็ตัวเราเจ็บอีก1ฮะตอนนี้เครื่องถอดรหัสใกล้จะเสร็จแล้วฮะเครื่องล่างก็จะเสร็จเครื่องบนก็จะเสร็จครับผมเหมือนเครื่องของเราจะเสร็จก่อนหรือเปล่าเพื่อนร่วมทีมบาดเจ็บอีก1คนนะฮะตอนนี้เจ็บกันอยู่3คนนะครับ แล้วเสียงหัวใจอยู่ด้านบนตรงนี้ไล่กันมาอยู่ใกล้ๆครับผมแล้วหน้าเกชาอยู่ใกล้ๆโอ้โหมันไม่สนใจเราเลยฮะรอเพื่อนร่วมทีมล้มฮะเดี๋ยวผมแตะให้มัน99โอเค99แล้วครับผมเดินฉีกออกมาแล้วเพื่อนร่วมทีมโดนตบร่วงไปเลยMOBYDICKเข้ามาแล้วมีคนกดเครื่องไปแล้วครับผมเอาละฮะประตูอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะครับผมสามารถเปิดประตูแล้วก็ซิงกับเครื่องข้างล่างได้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วเราก็จะส่งสัญญาณไปที่ประตูบานที่2ก็คือชั้นที่3นั่นเองฮะหรือว่าชั้น-2ตรงนี้เปิดประตูกันไปก่อนเพื่อนร่วมทีมร่วงไปแล้วฮะเดี๋ยวผมน่าจะพอช่วยได้ครับผมมีทางด้านของลูกแก้วไฟฟ้ากันอยู่ถ้าเกิดเกอิชาไม่มาไล่ฮะ เกอิชาจับอุ้มมาแล้วนะครับผมเปิดประตูได้ประมาณ 50% นะครับส่วนด้านล่างนี่ได้ราวๆสัก 35-40% แล้วเกอิชาอยู่ตรงนั้นยังไงจะมาหรือเปล่าฮะเกมนี้ไม่โดนไล่จริงๆครับผมแล้วเกอิชาเหมือนจะเดินเข้ามาแล้วตอนนี้ประตูมันเปิดไม่เสร็จฮะได้ประมาณ 90% เกอิชาพุ่งเข้ามาแล้ววางทางด้านของลูกแก้วไฟฟ้าไปก่อนฮะมีอาการช็อตหรือ stun ไปชั่วขณะหนึ่งฮะจังหวะนี้มีแผ่นไม้วนๆกันอยู่หวังและภาวนาฮะให้เพื่อนร่วมทีมของเราฮะทำการเปิดประตูด้านล่างแล้วก็ส่งทางด้านของกระแสไฟฟ้ามาที่ประตูนี้พอถ้าเกิดเพื่อนส่งกระแสไฟฟ้ามาประตูบานนี้จะเปิดได้เองนั่นเองนะครับผมแล้วประตูเปิดไปที่เรียบร้อยฮะเกอิชาเข้ามาใกล้ๆแล้วตีจังหวะนี้ไม่โดนฮะMOBYDICKต้องออกแล้วครับไม่สามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้แล้วต้องออกจริงๆฮะโอ้โหน่าจะรอดแค่2คนละครับผมและนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเกมฮะที่ทางด้านของลูก้าบอลซ่ามีประโยชน์กับทีมมากๆในการเปิดประตูถ้าเกิดเขาไม่เปิดประตูและส่งกระแสไฟฟ้ามาผมไม่น่าที่จะออกประตูได้นั่นเองฮะและสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามMOBYDICK Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ